อ่ามาถวายที่ถวาย เอาไปเกณฑ์
ยังบ่แล้วบ่ถวายพร้อมกันบ่
หมดแล้วบ่หมด
ยำนึง
ฮะ
อ่ะอ่ะ
มียำนึงบ่
เราถวายพร้อมกันบ่
อ๋อเพื่อคนก็ได้
เพราะไอ้พี่นะไอ้
แมทคนจีใส่แมทถวายแมทก่อน
กับข้าวพี่เหลืออยู่นี่ เออเดี๋ยวแล้วก่อนก็ได้ก่อน
สาธุสาธุ
ปลอดภัยจากโรคจากภัย
ให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ได้พรแล้วมาถึง
มี มีอายุถึงหมื่นหมื่นปี
ลูกสาว
จะลูกสาวจะแม่เลย
ขอบิณฑบาตเถอะ ขอเหล้าสักหยาดเถอะ จะคิดเลยมาเรื่อย
ครับ ก็พอได้จะคุยหรอกเมื่อวานนี้ก็เออพอใจได้อยู่นำถวายข้าวพระพุทธ แต่เวลา เราสังสรรค์ กินเหล้ากินยากันแล้วเรา คุยไปทางพระทางเจ้าคนเดียวมันบ่เข้ากับหมู่ เอาเลยที่จริงช่วงนี้แหละ
ตอน ตอนนั้น เดี๋ยวรอแกง แกงไม่หรอก พอไปก่อน
เอาเปนี่ออกรูปไป
ได้มอเตอร์ไปตักกับข้าวไหม ตักข้าว
จบตักเข้าน้อยๆเก็บไว้เลย ช่วยเสียที่หมด
เอา คน
โอ้ หนาวลงขึ้น ขึ้นเลย
โอ้ยัง ตั้งเอกบอกให้มาแต่เช้านี่
โอ้
ให้ยอมไป หัวหน้าช่างบอกให้ตั้งเอกมาแต่เช้า
ตื่นแล้วตอนนี้ เจ้าแล้ว ได้ปะ เดี๋ยวไปลองก่อน น้อยอะไรกินหมด
เอาสองถ้วย
ตักเต็มถ้วยเลย สักที เดี๋ยวเวลาติดน้อยจักน้อย
เอา
โอ้เป็นไงมาครับผม อยากมัน เป็นไงบ้างครับผม
นะหมดได้บอก
บ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้มาแล้ว
แล้วเพื่อจะมาเพิ่มกติถามอย่างเงี้ยเนาะ
อืมนั่นตัว อยากมาโอ้มาใส่บาตรหลวงลุงกันนะผมว่า
นอนอยู่ นอนอยู่ว่างเด้อเมื่อเช้าจะไปตัดตัดสั่นเช้านี้เช้าไปใส่บาตร
อืม เอาแม่ไปดิวถามอยู่ อ้าว ลูกลุงเพิ่นมาเพิ่นเดิน จากวัดเสียแต่ โอ้ทีแรกว่าสิมาบ้านเรานี่แล้ววะพอดีว่าลุงไปบอกว่าบ้านน้องเพิ่นมีห้องว่างห้องนึงเพิ่นเลยไป จากวัดอยู่พุ่น
อยู่นี่สะดวกสบายอยู่
อืม
บ้านเพิ่นมีห้องว่างห้องนงห้องน้ำห้องท่า สะดวกสบาย สงบเงียบเหงา
เงียบเงียบ
เออ อยู่
แบบธรรมชาติ
เอาแท้ได้คน ได้นอนเนาะ หนึ่งถึงสอง หนึ่งที่สอง
ว่าส่งได้ส่งไปส่งเราผมก็สิพาไปเบิ่งป่ากล้วยป่ามะม่วงจะน้อยวะ
ไปก็ได้ด้วยแต่เข้าดอก
บ่ต้องยังบ่ต้องสีเที่ยงเนาะ
อืมยังไม่ต้องเที่ยง
เออ
พระยังตั้งหลาย
เพราะว่าหลงหลงมันสั่นเพลทั้ง
สังเกตนี่
สั่นเพลทั้งเม็ด
เพิ่นจะไปก็ เดี๋ยวจะปู
ไปสวน
พาเพิ่นไปเบิ่งสวนกล้วยจังไหน
ค่อยค่อยก็จะได้บ่ต้องโทรบอกให้เมื่อกี้มารับไปกับเจ้าเลย
เอาเดี๋ยว
แต่เราว่าโอ้ผู้ใด ขับรถผ่านกูสะออนแดงซะกล้วยมึงซะ
อืม
โอ้แต่งใบอย่างงามเนาะ
ก็ที่ปลูกกล้วยละว่าหนุ่มอยู่นะ ปลูกอื่นนี่แหละ
ถ้าไงลุงพูนละตัดไอ้ลำใจที่มันฟิกซี่ไล่ไปปลูกกล้วยปลูกไอ้ข้าวโพดปลูกอย่างไรวะ เมื่อวาน
ค่อยคิดไว้ว่าปีหน้าเนี่ยบางทีค่อยติ
เมื่อเมื่อวานนี้นี่
เอาพี่ของน้องเขามีหลายคนอ่ะค่อยจะเอาเอาแผงตั้งแผง
วานนี้ ไอ้ อย่างลูกสาวเพื่อนชื่อนิตยานะชื่อเล่นชื่ออย่าง
นี่นี่
ซื้อลูก
ลูกไอ้ลูก
เออลุงแชทมาอยู่
อืม
แต่ที่ที่เข้าไลน์เข้ามาได้ ลุงว่าที่เข้าไลน์ไปหาเข้ามาได้ว่าจะให้ไปตีเข้าอยู่หรอกเพิ่นว่า เสียดายบ่ได้มาเพิ่นว่า
ไอ้นั้น ผมโทรไปบอกอยู่
เออ
ทีนี้เพื่อนหน้าที่ติดโควิด
เพิ่นก็ว่า
สองสามแม่ลูกเพื่อนนั่นนะ
ค่อยค่อยกับฟังบ่เข้าใจเออเสียดายบ่ได้ไปเพิ่นว่า ไอ้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฮู้อยู่ของเจ้าเจ้าบอกเพิ่นนะมั้ง
ผมนี่แหละโทรไปบอกนะ ปัญญาบ่บอกลุงพูนยันเราหมา
เออ
กลุ่มเสี่ยงแล้วว่าอาการน่าสิแม่นว่าซั่นแต่ค่อยว่าจะไปตรวจกัน
อืม
เจ็บคอไอแล้วก็เป็นไข้อาการมันแม่นเลย ติดโควิด ถ้าติดมาจากไอ้ลุงไอ้ลุงพ่อมันไปงาน มันเป็นแม่บ้านเนาะมันก็ไปเข้าสังคมบ่อยไปพุ่นไปที่
อ๋อ เออ
อืม ผมยังโอ้มันยังอาหารอะไร จะเละป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งวิดีโอใหม่ก่อน
ปล่อยรถ เอา
เข้าอะไรกันนะ
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้
เอายิ้มยังออกมา
รอยิ้มอ่ะยิ้มมาบ่
โอ้ยมาประมาณ
บนมา เอาอีเปาก็สมาอยู่
แปลว่าชิม
แต่ว่ามาตื่น ก็มีมาอย่างเดียว
โทรไปถามมึงดูล่ะ
มาไอ้เปาก็มาเปามา